สวัสดีครับพี่น้องผองเพื่อนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับเกม SD Gundam Battle Alliance คลิป Providence Gundam Gameplay นะครับ ในที่สุดก็มาถึงจนได้กับชายผู้สวมหน้ากากที่ขับ mobile suit ที่มีบั้งตรงหัวคล้ายๆหน้ากากเหมือนกันนะฮะ เป็นสาย shooter นะ mobile suit เครื่องนี้ก็ถือว่าเป็น mobile suit ที่แข็งแกร่งมากๆอีกหนึ่งตัวเลยนะครับสำหรับซีรีส์นี้เนาะ ในส่วนของข้อมูลนะครับ รหัสเครื่อง แซด จี เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ หนึ่ง ทรี เอ เป็นหุ่นของซีรีส์ Mobile Suit Gundam Seed นักบินที่ขับเนี่ย ชื่อราอูเลคูเซ่นะ ที่เป็นตัวร้ายหลักของซีรีส์นี้เลยก็ว่าได้ สิ่งที่ทำให้ Mobile Suit เครื่องนี้โดดเด่นเนี่ย ก็คือ Neutron Jammer Canceller เตาปฏิกรณ์พลังงานนิวเคลียร์ที่เป็นหัวใจหลักของซีรีส์ แซด จี เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ ช่วยให้กันดั้มเนี่ยสามารถต่อสู้ในสนามรบได้นานเท่าที่นักบินต้องการ และเปิดใช้งาน Phase Shift Armor ได้ตลอดเวลาด้วย แล้วก็ Phase Shift Armor เกราะที่จะทำการเปลี่ยนพลังงานให้เป็นพลังป้องกัน ระหว่างที่เปิดใช้งานเนี่ยจะช่วยลบล้างการโจมตีกายภาพทุกชนิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ด้วยการทำงานร่วมกับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เนี่ยจึงส่งผลให้ซีรีส์ แซด จี เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ ทุกเครื่องเนี่ยเหมือนกำลังใส่ชีตหรือว่าใช้โปรให้เป็นอมตะตลอดเวลาเนี่ยนะเมื่อทำการสู้กับศัตรูที่ใช้แต่อาวุธประเภทกายภาพเท่านั้น แล้วก็ยังมี Multi Lock On System นะ หรือว่า Multi Lock On System ระบบที่ช่วยให้นักบินเนี่ยสามารถล็อกเป้าหมายและโจมตีศัตรูจำนวนมากได้พร้อมกัน เมื่อใช้ร่วมกับ Dragoon System จึงเป็นตัวการันตีว่าการโจมตีด้วย Dragoon Pod ของ Providence เนี่ยจะไม่มีวันพลาดเป้าโดยเด็ดขาดเลยนะฮะ ถือว่าเป็นระบบที่ทำการสร้างสรรค์มาเพื่อใช้อาวุธและเทคโนโลยีของยุคสมัยเนี่ยได้อย่างเต็มที่เลยนะ ในส่วนของอาวุธสำคัญที่ถูกนำมาใช้ในเกมนะครับ ก็จะมีตรงส่วนของอาวุธหลักที่เป็นอาวุธประชิดหลักเนี่ย ก็จะมาจาก เอ็ม เอ เอ็ม วี ศูนย์ ห้า เอ Composite Arm Shield System โล่อเนกประสงค์ที่ติดตั้งครอบปลายแขนซ้ายทั้งหมดของ Providence สามารถใช้โจมตีระยะประชิดด้วย Large Beam Saber หรือโจมตีระยะไกลด้วยบีมกันสองกระบอกนะฮะ ในเกมเนี่ยเขานำมาแค่ Large Beam Saber เท่านั้นนะ ก็คือดาบ Beam Saber ขนาดใหญ่นะ จึงทำให้ Providence เนี่ยสามารถสลับไปมาระหว่างการโจมตีและการป้องกันได้อย่างรวดเร็ว ช่วยเพิ่มความได้เปรียบในการต่อสู้เป็นอย่างมากเลย อาวุธยิงหลักนะ เอ็ม เอ เอ็ม ทู ทู วัน Judicium Beam Rifle ปืนเลเซอร์ขนาดใหญ่ที่มีพลังทำลายสูงกว่า Lupus Beam Rifle ที่ใช้โดย Justice กับ Freedom แต่จำเป็นต้องวางทาบกับไหล่ของ Mobile Suit เมื่อทำการยิงนะ เพราะว่าความยาวและโครงสร้างของตัวปืนนั่นเอง จึงค่อนข้างจะไม่สะดวกในการใช้งานสักเท่าไหร่ อาวุธรองหนึ่งและรองสองรวมถึง เอส พี เอ ที่เป็นท่าไม้ตาย ulti ของ Providence Gundam เนี่ยก็คือ Dragoon System นั่นเองนะ ระบบควบคุมอาวุธระยะไกลไร้สาย Disconnect Rapid Armament Group Overlook Operation Network เรียกสั้นๆตามที่ทุกคนรู้จักเนี่ยก็คือ Dragoon โดย Providence เนี่ยได้ทำการติดตั้ง Weapon Pods อยู่ที่บริเวณ Backpack และสะโพกจำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้น แบ่งได้ออกเป็น สอง ชนิดนะ ก็คือ Large Dragoon Pod Weapon Pod ขนาดใหญ่ที่ติดตั้ง beam gun ไว้ถึง เก้า กระบอก มีจำนวนทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ ติดตั้งอยู่ตามบริเวณต่างๆของ Backpack นั่นเอง เมื่อยิงพร้อมกันเนี่ย จะได้ลำแสงครอบคลุมพื้นที่ถึง ยี่สิบเจ็ด เส้นนะ ที่ยากต่อการหลบหลีกเลยนะ แล้วก็อีกชนิดเนี่ยก็คือ Small Dragoon Pod Weapon Pod ขนาดเล็กที่ติดตั้ง beam gun ไว้ สอง กระบอก มีจำนวนทั้งหมด แปด ชิ้น โดย สอง ชิ้นเนี่ยติดที่ติดตั้งอยู่กับ Backpack เนี่ยจะมีฟังก์ชันในการปรับองศาไปยังด้านหน้าของ Providence นะเพื่อใช้เป็น beam cannon ในระหว่างที่กำลังติดอยู่กับ Backpack ได้นะครับ ในส่วนของข้อมูลเนี่ยก็เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง Providence เนี่ยนับว่าเป็น Mobile Suit ที่ทรงพลังคือมีพลานุภาพสูงที่สุดในยุคสมัยของ ซี อี เจ็ดสิบเอ็ด เลยนะครับ เนื่องจากอาวุธทั้งหมดที่รวมกันพร้อมกับเทคโนโลยีที่นำมาใช้เนี่ยทำให้ Providence เนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของ Mobile Suit ในยุคสมัย ซี อี เจ็ดสิบเอ็ด เลย คราวนี้เราก็จะพาทุกท่านไปดูนะครับว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปที่ตะลุยที่ Directory ไหนกัน ซึ่งครั้งนี้ก็จะพาไปที่ Directory สี่ บี ก่อนนะครับ เป็นระดับผันผวนเนาะ ภารกิจผันผวนนะครับ ระดับยาก ชื่อด่านนี่คือ ป้อมปราการอวกาศอาเบาคู ไปขอซีรีส์ Mobile Suit Gundam นะฮะ หรือว่า ยู ซี ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า สงครามปีหนึ่งนั่นเอง เลเวล เอ็ม เอส ที่แนะนำเนี่ยคือ หกสิบ นะ เป็นสถานที่สำหรับ drop แปลน Providence ชิ้นแรกนะครับ ส่วน Wingman สองคนที่จะพาไปด้วยครั้งนี้เนี่ย เราก็จะมาเลือกกันแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ ซึ่งก็คือคนที่มาจากซีรีส์เดียวกัน และสายมันจะครบพอดีนั่นเอง คนแรกเนี่ยก็คือคิระยามาโตะนะครับ ที่ขับ Freedom Gundam หนึ่งในซีรีส์ แซด จี เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็คนที่สองเนี่ยก็คืออัสลันซาร่านะครับ แน่นอนอยู่แล้ว ที่ขับ Justice Gundam นะครับ ก็เป็นหนึ่งในซีรีส์ แซด จี เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ เช่นกัน ซีรีส์พวกนี้เนี่ยก็จะติดตั้ง Neutron Jammer Canceller เอาไว้ทั้งนั้นเลยนะครับ ทำให้สามารถสู้รบต่อเนื่องได้ตลอดเวลาเลย เท่าที่นักบินเนี่ยจะสามารถทำได้เลยนะ ได้เวลามาดูกันนะครับว่า Gameplay Basic ของ Providence Gundam เนี่ย เขามีวิธีการเล่นสไตล์การเล่นพื้นฐานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าต่อให้เรากลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ยังสนุกอยู่นะครับ ยิ่ง mobile suit เราแข็งแกร่งขึ้นสามารถโจมตีศัตรูได้ง่ายขึ้นฆ่าได้เร็วขึ้นเนี่ยก็ยิ่งสนุกเลยนะฮะ โดยเฉพาะดีไซน์ของ mobile suit ที่สวยงามเนี่ยนี่ตัวนี้เป็นระดับระบบแบบ อ่าเขาเรียกว่า
ホワイトベースに急がなきゃ。
อะไรนะผมจำไม่ได้
小隊長さん、爆撃のスイッチをして。
ไอ hover มั้งถ้าเป็นถ้าเป็นระบบที่ mobile suit จะลอยอยู่เหนือ พื้นเนี่ยเขาจะเรียกว่า hover mode นะฮะ เนี่ย mobile suit คือเท่มากอะ Providence เป็นอีกหนึ่งเครื่องเลยนะที่ผมค่อนข้างจะชอบดีไซน์เลยนะครับของภาคนี้ กดกันเนี่ยก็จะเป็นการยกเอาโล่มาป้องกันนะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็คือดรากูนทั้งนั้นเลยนะครับ แน่นอัดแน่นไปด้วยดรากูนทั้งตัวเลย หนีไปแล้ว
何か混乱してるみたいだけど。いろいろあるんだよ。
ตรงนี้จะเปิดก่อนนะ
敵のモビルスーツだらけじゃない。
ถ้างั้นผมก็จะเปิดจาก อาวุธระยะประชิดก่อนนะครับด้วยการฟันเนี่ย
そりゃジオン軍の最終防衛ラインだからね。
ธรรมดา อ่า สามนะครับ สามฮิตนะครับ ฟันธรรมดาสามฮิต ประชิดพิเศษเนี่ย โอ้โห ปาดเมื่อกี้นี้ปาดแบบไม่ทันนะครับ
アムロ少尉さんのガンダムは？
เดี๋ยวผมเอาใหม่อีกรอบ ตรงนี้ก็จะมีศัตรูโผล่มาอีก อ่า ประชิดพิเศษเนี่ยสองฮิตนะครับ เราก็สามารถใช้การฟัน
ルナ姉さん、
สามครั้ง แล้วก็ประชิดพิเศษอีกสองก็จะได้
ホワイトベースへのルートはこの先。
combo เป็นห้าแล้วนะ
あとはもう一つあるみたい。にルートあるの？
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีสองทางนะครับ
そういう隔壁スイッチのロック解除
ปกติเนี่ยเราก็จะไปทางนี้เลยนะเพราะฉะนั้นรอบนี้ผมก็ไปทางนี้เลย
に箇所あるからね。
เพราะว่าผมเก็บแปลนครบหมดแล้ว
戻って向かい側か
ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นการมาเปิดตัวของมิคาสกิออกัสที่มาพร้อมกับกันดั้มบาบาทอลูปัสเนี่ย
よね。マップで言うと。
ให้เราสามารถ
どこだ
drop แปลนจาก มิคาสกิได้
え、三日月くん？
โอเค เรามาดูฟันกวาดกันว่าถ้าฟันกวาดของ Providence เนี่ยเขาเป็นยังไง โอ้โห
ソロモンにいた団長さんは
สองฮิต
もう火星に戻ったから大丈夫。
จวบจวบ อีกทีนะฮะ ปืดปืดสองฮิตด้วย นี่เลย ฟันแบบว่าสู้ระยะประชิดก็ถือว่าโอเคเลยนะ คราวนี้เป็นอาวุธยิงนะครับ เนี่ยยิงทีละหนึ่งฮิตนะ
三日月くん用にがっつり改修された
เส้นเลเซอร์ก็ค่อนข้างใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ガンダムバルバトスルプスだよ。
ก็ จะยิงยังไงก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับ
ババ屋敷を含めた三日月くんの感覚で
แค่พยายามอย่าให้ติด reload แดงก็พอ
モビルスーツの挙動をより近づけてあるんだよ。
ส่วนถ้ารองหนึ่งเนี่ย
三日月くんが自分のスタイルで戦えるようにってことだよ。
ที่เป็น Large Dragoon Pod เนี่ย เราจะต้อง
そこまでして戦う必要は。
ยิงไม่ห่างจากศัตรูมากครับ ไม่งั้นเนี่ยจำนวนกระสุน หรือว่าความกว้างของกระสุนเนี่ยมันจะไม่โดนนะ เพราะว่าเกมนี้คือเหมือนกับแบบว่า เขาจงใจยิงเพื่อทำให้ดักหน้าไว้นะฮะ
小隊長さん、もう一方のルートは電源が落ちてもう塞がってる。
ถ้าจะยิงระยะไกลจริงๆเนี่ยจะต้องใช้เป็นลองสองที่เป็น
そのまま進んで。
small pot นะ large pot เนี่ยต้องยิงระยะใกล้พอสมควรเลย
モビルアーマーのサブユニット。
อันนี้เราปล่อยท่าสองไปนะครับ ยิงแบบกระหน่ำหำแหลกดู
しかないか。
สิบห้า damage เข้าไปแล้ว
ユーマたち至る所に入り込んでるのね。
แต่ลองหนึ่งเนี่ยยิ่งยิงใกล้ก็จะยิ่งแรงนะครับ
片っ端からブレイクアウトさせよう。本番前の
ถ้าเอส
フルーマの全滅確認。
พีเอ ulti เราเต็มแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะโชว์เอสพีเอ
隔壁のスイッチに電源が入ったよ。
ให้ดู
小隊長、スイッチ操
よし、行こう。
เป็นเพลงของซีรีส์ Mobile Suit Gundam Iron Blood Orphans ด้วยนะ เพลงนี้นี่แบบผมชอบมากเลยนะ
しまった。
โชว์ท่าไม้ตายของ Providence นะครับเป็นการกระหน่ำยิงด้วยดากูลแบบไม่ยั้งแรงมากบอกเลย
こいつら、なんか動きが違う。
春のビッグになるはずだけど。
เราก็สามารถยิง
知り合い？
แล้วก็คอมโบต่อด้วยลองหนึ่งได้ แต่อย่างที่ผมบอกว่าลองหนึ่งเนี่ยจะค่อนข้างมีปัญหา เพราะว่าถ้าไม่ใช้ในระยะประชิดเนี่ยการโจมตีจะไม่ค่อยโดน
ルーマが
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้แบบเน้นยิงไกลเนี่ยให้ใช้ลองสองดีกว่า
だけじゃなく、鹿島でのデータもバンバン流れてきて。
จำนวนคอมโบเนี่ยก็เยอะมาก แทบจะพอๆกับ
どうせなら鳥もここにいれば簡単なんだけど。
จำนวนปากกระบอกปืนของ beam gun ที่ติดตั้งอยู่กับ Small Large Pod เลยเห็นไหมฮะ ยิงไกลๆเนี่ยมันไม่โดนนะ ถ้าลองหนึ่ง เราต้องเข้าไประยะประชิดนิดนึง
隔壁のスイッチアクティブ。奥へ進みましょう。
ด่านผันผวนก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่อ่ะ ยิ่ง mobile suit เราเก่งเราก็จะยิ่งคล้ายๆกับเวลาลุยในแบบเวลาเราดูในพวกอนิเมะนะ แบบบินไปแล้วก็จัดการศัตรูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
どんな奴が出てこようと、
ผมยิงปิ้ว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 สิบหกฮิตพอดีเห็นไหมครับว่า
それが敵なら潰すだけでしょ。
จำนวนปากกระบอกปืนเนี่ย
一気に間を詰めて。
ของ small lat เอ้ย small
出てこなければよかったのに。
pod small pod นะอ่ะที่ติดอยู่ทั้งหมดแปดชิ้นเนี่ยตามตัวเนี่ยก็คือตรงช่วงเอวสองนะครับ ฝั่งละสองเนี่ยเห็นไหมซ้ายขวากับด้านหลังเนี่ยก็จะรวมเป็นทั้งหมดหกอันแล้ว แล้วก็ข้างบนอีกสองอันนะครับ ก็เป็นแปดอัน แปดอันคูณสองเนี่ยก็คือสิบหกฮิตพอดีเป๊ะนะครับ
まだ来るのか。しつこいな。
เน้นๆทุกอันคือยิงครั้งละหนึ่ง
からブレイクインが
แล้วก็เจ้า Large Pod เนี่ยก็คือยิงบีมอัดไปด้านหน้านะ
じゃない。
น่าจะ
この先の坂を下ればホワイトベースがいるポイントだよ。
ชิ้นละสี่ ประมาณนั้นก็เลยไม่เกินจากนั้นไปนะ
敵。
今度は出会い
อ่าเนี่ยยิงอัดเลยปืดเนี่ยสิบสองนะครับ
やっぱりそうきたか。
三日月くん、
ยิงเราก็สามารถยิงยิงแล้วปล่อย
気づいてたなら言ってよ。
敵を全部倒すんだろ。
ถ้ารองสองไปคอมโบต่อได้
わかりやすくて楽だと思うけど。
そうね。邪魔者は潰せば終わりだし。
พวกหุ่นสาย shooter เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปฟันเลยนะถ้าไม่จำเป็น
先を急ぎましょ
終わらせて帰ろう。
คือเน้นการยิงสู้
腹も減ったし。
う。
จากระยะไกลก็พอแล้ว
もう少しだけ付き合って、三日月くん。
ยกเว้นว่าศัตรูเนี่ยจะถึกมากเกินไป แต่ถ้าไม่ใช่ว่าศัตรูถึกมากเกินไปเนี่ยส่วนมากก็ไม่ต้องเข้าไปใกล้หรอกสู้ไกลๆเลยดีกว่านี่ปล่อยจากข้างบนก็ได้นะครับ
また変なのが増えた。
แล้วก็ยิงลงอัดลงล่าง
さくら、
พอศัตรูเข้ามาใกล้เราก็ใช้ท่าลองดึงในการดักหน้า
電波妨害が強くて、すぐそこの距離でも通信がつながらないんだよね。
เผลอแป๊บเดียว เอส พี เอ ก็เต็มอีกแล้ว
前のバルバトスよりも
มาถึงจุดที่เป็นจุดที่จะมาเจอกับ
少し動きやすいかも。
Providence แล้วนะ ภาพของซีรีส์นี้เนี่ยค่อนข้างถือว่าสวยเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นแฟนของ SD Gundam มาแล้วเนี่ย ส่วนมากเนี่ยก็น่าจะเคยเล่น
ゆる姉さん、通信開始。
SD Gundam Capsule Fighter มาก่อนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยนะครับว่า option ของ
私たちで何とかします。
ตัวเกม SD Gundam Battle Alliance เนี่ยมันก็เหมือนกับการอัปเกรดมาจาก เอส ดี จี โอ เลย คือถ้าปลดระบบ พี วี พี มาเนี่ยก็คือ เอส ดี จี โอ ดีๆนี่เองเลยครับ แต่เป็น เอส ดี จี โอ เวอร์ชันที่หรูหราสวยงามมากขึ้นนะ แต่ผมมองว่า ท่าของการโจมตีทั้งหลายแหล่เนี่ยมันค่อนข้างจะจำเพาะเจาะจงมากเกินไปนะครับ ว่า เล่นในโหมดแบบ พี วี พี เนี่ยมันจะลำบากนะ เกิดความเหลื่อมล้ำสูงนะ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าเขาก็เลยไม่คิดที่จะเพิ่มแปลนที่จะเป็น พี วี พี มา แต่ในอนาคตก็ไม่แน่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอ แต่ผมมองว่าหลักๆอ่ะคือเขาตั้งใจจะทำเกมเป็น multiplayer ที่เน้นการ co-op ให้คนนะมาช่วยกันเล่นมากกว่านะ ซึ่งเขาก็พยายามสร้างความตื่นเต้น พยายามหาวิธีการอย่างสร้างสรรค์ในการ คิดว่าจะเล่นยังไงจะทำยังไงให้คนเนี่ยเล่นได้สนุกนะ
このミッションの何かに引っ張られて無理やりブレイクインしたみたいだね。
ก็เลยเกิดเป็นบอสที่แข็งแกร่งขึ้นมา
帰ろう。
คล้ายๆกับสไตล์ซีรีส์ของพวกบอสของ
みんなのところに。
Dark Souls นะ
よかった。
แต่ว่าความยากเนี่ยมันก็ทำให้คนบางกลุ่มเนี่ยเขาเข้าไม่ถึงนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเก่งกันหมดนะดังนั้นเนี่ย
こっちのガンダムも元の歴史にブレイクアウトしたみたい。でも本来ここにいるはずのガンダムがいなかった。
พอเขาทำให้ยากตื่นเต้นเนี่ยคนบางกลุ่มเขาก็เลยเล่นไม่ไหวนะ
探さないと。本当にいるべき
แล้วระดับ
仮面の男もね。
ของบางด่านเนี่ยมันก็มีผลนะทำให้เราเนี่ยแบบไม่สามารถ drop แปลนหุ่นที่เราชอบได้นะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ฟาร์มหุ่นก่อนนะครับ ฟาร์มเลเวลของตัวหุ่นไว้ก่อนเลยนะ ไม่งั้นเนี่ยคุณจะไปเล่นด่านที่เลเวลสูงกว่าคุณเนี่ยมันจะยากมากนะ แต่ถ้าคุณฟาร์มเลเวลไว้แล้วเนี่ย ผมรับรองได้เลยว่าส่วนมากเนี่ยโอกาสผ่านสูงแน่นอนครับ แล้วก็อุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างที่จำเป็นต้องติดนะครับสำหรับคนที่เล่นไม่ค่อยคล่องหรือว่าความสามารถทางด้านการเล่นเกมเนี่ยไม่ได้มากอยู่แล้ว ไม่ได้มีเวลาในการเล่น ไม่ได้มีเวลาในการฝึกฝนฝีมือเยอะนะครับ แนะนำให้ติด auto guard หรือว่าป้องกันอัตโนมัติไว้เลยนะครับ เพราะว่ามันช่วยให้คุณรอดชีวิตได้แน่นอนจากการเล่น ด่านที่สองนี่เวลายังเหลือนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปสรุปกัน คราวนี้เนี่ยผมก็จะพาไปที่ อ่า Directory สอง เอ๊ะ เมื่อกี้ สี่ เอ ใช่ไหม ถ้าผมจำผิด โอเคครับ Directory สี่ เอ นะครับ ภารกิจจริงระดับยากนะครับ ชื่อภารกิจก็คือสู่วันพรุ่งนี้ที่ไม่มีจุดจบของซีรีส์ Mobile Suit Gundam Seed Level เอ็ม เอส ที่แนะนำคือ หกสิบสอง นะครับ เพราะผมเล่นระดับยากนะ เป็นสถานที่สำหรับ drop แปลนของ Providence ชิ้นที่สองนะครับ ก็คือเล่นสองด่านนี้เก็บชิ้นส่วนให้ครบก็สามารถปลด Providence มาใช้ได้เลย Wingman ทั้งคู่ก็จะเป็นคู่เดิมเลยนะ มาจากซีรีส์เดียวกัน เป็นหุ่นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะเล่นง่าย
状況は前と同じね。
แต่ก็มีจุดบอดตรงที่
さて、キラ君とアスラン君は。
อาวุธทั้งหมดเนี่ย นอกจากการเข้าไปฟันด้วยดาบ จะเป็นอาวุธชนิดประเภท beam ทั้งสิ้นเลยนะครับ ทำให้เจาะพวกที่มี Eye Field เนี่ยค่อนข้างยากนะ เพราะฉะนั้นใครที่จะใช้หุ่นที่เน้น beam เป็นหลักเนี่ย ผมก็แนะนำให้ติดทักษะนักบินของการเจาะทะลวงเอาไว้ เป็นทักษะนักบินที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเจาะ Eye Field หรือว่าพวก barrier ป้องกัน beam ได้ดีมากขึ้นนะ
小隊長さん、
โอเค ได้เวลามา
キラ君、それともう一機が
ฟันสามทีนะครับปกติ
ジャスティスガンダム。
ประชิดพิเศษเนี่ยสอง
キラ君の親友
แล้วก็ฟันกวาดก็สอง
アスランザラ君だね。
combo นะครับ
二人がいれば
วิธีง่ายๆก็คือ
ジェネシスの発射は阻止できる。
อ่า ฟันสาม ประชิดพิเศษอีกสอง ก็จะได้ห้า combo แล้ว ส่วนการยิงเนี่ยก็หนึ่งนัดต่อหนึ่งฮิตนะครับ
キラ君、どこへ？
あの人だ。
อืม ไปละ คิระยามาโตะ เดี๋ยวเราเจอ เดี๋ยวเราไว้มาเจอกันในอนาคตนะ
ここは俺に任せろ。
出てきたみたいだね。
อ่า ยิงทีละหนึ่งฮิตนะครับ
仮面の男だ。
ส่วนถ้ารองหนึ่งเนี่ยให้ใช้ใกล้ๆนะ
まるでカレンすべてのあの人
จะโดนประมาณสิบสามถึงสิบห้าฮิตนะที่ผมดูสิบสามถึง
敵。私たちはジェネシスを。
สิบสี่ฮิตอะไม่น่าเกินนี้นะครับ
時間はないよ。アスラン君、お願いね。
แล้วก็ถ้ารองสองเนี่ย ก็จะเป็นการปล่อยจากระยะไกลได้เลย โจมตีได้สูงสุดทั้งหมดเนี่ย สิบหกฮิตนะครับ สไตล์การต่อสู้ก็ง่ายๆ คือเน้นการยิงอยู่ระยะไกล พอศัตรูเข้ามาใกล้ถ้าไม่ฟันก็คือใช้รองหนึ่ง
フリーダムガンダムが交戦開始。
แต่ใช้รองหนึ่งจะดีกว่า
相手は
เพราะว่าหุ่นสาย shooter เนี่ย
プロビデンスガンダム。
เราจะติดอุปกรณ์ที่เน้นการยิงอยู่แล้ว ยกเว้นว่าคุณมี ดี แอล ซี รุ่นหลังนะครับ ที่เป็น ดี แอล ซี สุดท้าย ดี แอล ซี สาม เนี่ย เขาจะมี drop อุปกรณ์ที่บวกทั้งการยิง แล้วก็การฟันไปพร้อมๆกันนะ ความแรงเนี่ย อย่างของผมเนี่ยผมก็ติดอยู่นะ เพราะเห็นไหมครับว่าผมก็ฟันแรงนะ ไม่ใช่แค่ยิงแรงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเหมาะสำหรับคนที่
遺伝子操作でよね。そうだ。
มีอุปกรณ์ครบแล้ว ติด part อย่างดีแล้วนะครับ ก็จะใช้ได้ทั้งสู้ไกลสู้ใกล้ แต่สำหรับคนที่ยังไม่มีแบบนั้นก็เน้นเป็นการยิงไว้ก่อนดีกว่า เพราะหุ่นสาย shooter เนี่ยเราจะต้องเน้นค่าจากการโจมตีด้วยการยิงเป็นหลัก แล้วก็ pod ของ Providence เนี่ยจะพิเศษตรงที่ต่อให้เขาจะถูกโจมตีเนี่ย มันก็จะไม่ยกเลิกการโจมตีนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่การใช้พลังจิตในการควบคุม แต่เป็นการใช้ระบบควบคุม pod นะ มีระบบ Dragoon System เนี่ยในการช่วยเหลือ support นักบินเพื่อช่วยโจมตีอัตโนมัติให้นะครับ
キラ君は
ดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่ต้องกังวลว่า
他に何か
พวก Dragoon ของเราเนี่ยจะหยุด
特別なもの。
หากเราถูกโจมตีนะจะไม่เหมือนกับพวกฟันเนลนะครับ
彼はスーパーコーディネーター。
ที่จะเป็นต้องใช้พลังจิตของนักบินส่วนหนึ่งในการควบคุม
人工子宮を用いて作られた。人間を。
เอส พี เอ เต็มแล้วงั้นผมโชว์เลยแล้วกัน จัดเลยนะฮะ ยิงเน้นๆใส่ยาน ตุ้มเดียวระเบิดไปเลย เมื่อกี้ ยี่สิบสอง ฮิต เกมนี้เนี่ยคอนเทนเนอร์เนี่ยก็เป็นจุดฟาร์มสำหรับการเก็บของอย่างดีเลยนะครับ เพื่อใช้ up level up ปลดขีดจำกัดของหุ่นดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเห็นกล่องที่ไหนให้พยายามเข้าไปฟาร์มเอาไว้ก่อน ถึงแม้ว่าผมจะฟาร์มจนเต็ม max ร้อยทุกตัวแล้ว แต่ผมก็ยังคงฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้เห็นว่า อ๋อ มันมีกล่องตรงนี้ด้วยนะ อะไรอย่างนี้นะฮะ ทุกคนจะได้สามารถมาฟาร์มได้ง่ายๆ เวลาที่จะมาเล่นเพื่อเก็บเลเวลด้วยตัวเองเนาะ สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม นี่ลองหนึ่ง ยิงติดแดงไปแล้ว อ่ะเนี่ย พอติดแดงปุ๊บมันจะ reload ก็ใช้เวลานานพอสมควรเลย แต่ถ้าเป็นหุ่นสาย shooter เนี่ย reload ก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะแบบผมที่มี lucky shot ด้วยเนี่ย มันก็จะใช้ท่ารองเนี่ยในการอุดจังหวะช่วงที่ต้องรอการ reload ได้อยู่ ปล่อยไปยิงจากระยะไกลเลย หนึ่ง สอง หรือเราจะอย่างนี้ก็ได้เนี่ย ฟันเสร็จแล้วก็เอาท่ารองหนึ่งเนี่ยมาเป็น combo ก็ได้เช่นกันนะ อิสระของการ combo เนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราเลยครับเนี่ย ฟันเสร็จปุ๊บใช้ดรากูนยิง ผมชอบซีรีส์นี้เพราะว่าเขาพยายามทำให้สไตล์คล้ายๆพวกแบบซีรีส์โซนะก็คือเน้นฝีมือของนักบินด้วยส่วนหนึ่ง ไม่ใช่แค่ประสิทธิภาพของตัวหุ่นเท่านั้นนะครับ แต่ว่านักบินเราเนี่ยก็ต้องมีความเชี่ยวชาญในการใช้
プロビデンスガンダムが戦線離脱。
อาวุธหรืออุปกรณ์ของ mobile suit เครื่องนั้นๆด้วยไม่งั้นเนี่ยต่อให้เราจะขับหุ่นที่มีความสามารถสูงขนาดไหน
まずいよ。ジェネシスの方へ行くみたい。
อย่างแบบหุ่นรุ่นหลังอย่าง Strike Freedom หรือ Infinite Justice เนี่ย แต่ถ้าเราไม่มีความเชี่ยวชาญในการใช้เนี่ย เราก็ยังสู้บอสยากอยู่ดีนะ ถอยขึ้นไปเลย เนี่ยพอยิงกระจายเนี่ย มันจะยากมากมากๆเลยนะครับ ที่จะหลบหลีกได้ อ๋อ ก็คือชิ้นละห้าฮิตนะครับ เพราะว่าที่ปลายเนี่ยจะมี beam gun หนึ่งกระบอก แล้วตรงมุมตรงส่วนหัวเนี่ยก็จะมีอีกสี่นะ พอเขาติดตั้ง beam gun ไว้เก้ากระบอกนะครับ ก็คือตรงช่วงด้านหลังสี่กระบอก ตรงช่วงปลายอีกสี่ แล้วก็ตรงสุดปลายหนึ่งนะ ดังนั้นเนี่ย ก็เลยทำให้ยิงได้หัวละห้าฮิตนั่นเอง เรียกเหมือนหัวปลีเลยนะครับ ใหญ่มาก คือเป็นดากูนที่อันใหญ่เบ้อเริ่มมาก นี่บินบินอย่างร่อน ปล่อยดากูนไปโจมตี
ジェネシスのエネルギー反応が増大する。まさか
เพราะหุ่นธรรมดาเนี่ย ถ้าเราอัพเลเวลสูงแล้วเนี่ยก็แทบจะไม่จำเป็นต้องใช้
目標は北米大陸東岸
เอสพีเอหรือว่า skill ที่เป็นท่าพิเศษอาวุธพิเศษเนี่ยในการโจมตีเลยนะ
地球再生溶岩湖首都ワシントン。
เพราะว่าแค่สู้ธรรมดายิงธรรมดาเนี่ย หุ่นพวกนี้ก็แทบจะระเบิดกระจุยเป็นผุยผงไปแล้วนะ
アスラン君、
ยกเว้นว่าเราจะอย่างเงี้ย เห็นยานะ ผมก็ปล่อยดากูนไปยิงซะอ้าว
内部でジャスティスを核爆発させる。
บินไปซะแล้ว
核爆発？
เดี๋ยวหน้านี้เราก็ต้องสู้กับ
まさか自爆を？
Providence อีกรอบหนึ่งนะครับก็คือสู้หนึ่งครั้งก็ได้หนึ่งแปลน
大丈夫だよ、お姉さん。オーブ連合のカガリ姫様がいる。彼女ならば
เจอหน้ากันหนึ่งด่านก็ได้แปลนหนึ่งครั้ง
絶対アスランを助けてくれるよ。
พอเก็บสะสมข้อมูลรวบรวมครบปุ๊บก็ได้เวลาสร้างหุ่นออกมาใช้เอง
信じるしかないわね。キラ君の方はどうなってるの？
อะไรมัน
フリーダム、
อ๋อ
プロビデンスガンダムと交戦中。
来るよ。
เอ๊ะ อะไรเขาเล็งผมอยู่เนี่ย อ๋อ มันมีจุดอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวจุดมันมาจากข้างหลังไม่ใช่เหรอเนี่ย หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อย เขาค่อยๆ เขาค่อยๆมาเรื่อยๆนะ เนี่ยมันยิงดักได้แต่ว่าศัตรูเขาจะไม่กระตุกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแนะนำให้ยิงระยะใกล้ๆมากกว่านะกับท่ารอง ถ้ายิงด้วยระยะใกล้ๆเนี่ยค่อนข้างจะ ได้ผลดีเลย อืม อาจซาสิบห้าฮิตทีเดียว ทีเดียวสลายผมบอกเลย เนี่ยยิงอาจไปเลย เมื่อกี้ก็ยังไม่ใกล้พอก็โดนแค่ห้าฮิตเอง อ่า เราก็ Providence เหมือนกัน สี่ เอ กับ สี่ บี นะ สองด่าน ปลด Providence มาใช้ได้แน่นอน นี่ให้เพื่อนเราใช้ท่าไม่ตายดักหน้า แล้วเราก็ใช้ท่าไม่ตายอัดหลังบอส ให้ติด critical โจมตีข้างหลังติดคีนะ แรงขึ้นแน่นอน โอ้โห ดูเลือดซะก่อน สอง สาม ปล่อยดากูลไปอีกสอย นั่นแน่
なんて迫力なの。
อุ้ย แทบจะปลิว นี่ยิงหนึ่ง
君は邪神竜へに突入したよ。小隊長さんはこっちに集中して。
สอยดากูล เอาลองหนึ่งยิงอัด หลังอุ้ย
ザフトもクルーゼスも
เนี่ยอยากผมอยากได้ท่าแบบเขามากเลย
タオフードも思ったけど、
ไอ้ท่า ยิงดากูลขึ้นไปเนี่ย
深い絶望を感じる。
เป็นท่าที่แบบว่าน่าจะใช้ได้ดีมากเลยกับกับการต่อสู้
彼らと同様の絶望憎んでいる。
แต่ว่าใช้ได้แค่ลาอูเลคูเซ่คนเดียว งั้นเราก็
もしかして。
เอาท่าลองยิงอัดให้กระจายไปเลยนะ <laughs> เหมือนสภาพเหมือนเพื่อนเราโดนไปด้วยไงก็ไม่รู้จัดติดข้างๆเนี่ย โอ้โห ที่แท้กำลังง้างมาอยู่นี่เอง ไม่ได้ใช้ low action เลยนะ
あなたは
เลเวลเราสูงแล้วสูงมากๆ
どうして。
เรียกว่าสูงมากๆ
キラ君、ジェネシスの停止を確認。
ซ่อมเพื่อนนี่ไปแบบเหมือนไม่มีรอยขีดข่วน
アスラン君がやってくれたよ。
จริงๆคือรักษามานั่นเอง
僕たちはどうしてこんなところへ
ปิลลอนนี่นะฟัน
来てしまったんだろう。
ฟัน ฟัน ประชิดพิเศษ
僕たちの
ฟันกวาด
世界は。
ยิง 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 ลองหนึ่ง ลองสอง ปล่อยยิง ปิ้ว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 นะฮะ กดกัน นี่โล่ ยกโล่มา ก็จบเรียบร้อยนะครับ กับคลิป Providence Gundam Gameplay and Basic นะครับ สำหรับ เพื่อนๆ พี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบในสไตล์การแนะนำหรือว่าการเล่นของ ตัวผมเนี่ยก็ฝาก Subscribe ช่องเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้เอาไว้ติดตามดูคลิปการเล่นของเกมต่างๆ ที่ผมเนี่ยจะทำการอัพให้ทุกคนได้ดูทุกวันเลยนะครับ ก็มาติดตามรับชมกันได้ทุกวันเลยนะ แต่ว่าจะเป็นเกมอะไรเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ เพราะว่าทางช่องของเราเนี่ยก็มีการอัพอยู่หลายเกมเหมือนกันเนาะ แต่ว่าก็จะไม่ทิ้งซีรีส์นี้แน่นอนนะครับ ในซีรีส์ SD Gundam Battle Alliance สาย gameplay เนี่ย จะต้องมี Mobile Suit ครบทุกเครื่องตามที่ ตั้งใจเอาไว้นะครับ เป็นปณิธานที่ตั้งไว้ตั้งแต่การเริ่มเล่นเกมนี้แล้ว เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบซีรีส์กันดั้มมากๆเลยนะ แล้วก็รอที่จะมีเกมสไตล์แนวนี้เนี่ยมานานมากแล้วนะครับ ตอนที่เปิด ตัวมาใหม่ๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะ hype มากๆเลย ก็มี mobile suit ครบทุกเครื่องนะครับ แปดสิบหก ตัวนะ ปัจจุบันนี้มีครบหมดแล้ว เลเวลตันหมดแล้วนะครับ เล่นแบบเอาจริงเอาจังกันไปเลยเนาะ มี unit pre-order มี ดี แอล ซี ทุกตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยสามารถดูกันได้เลยใครที่อยากเห็นแนวทางการเล่นของหุ่นแต่ละตัวเนี่ย ก็ไปตามดูในคลิปได้เลยนะครับ ผมมีการทำ playlist เอาไว้ให้เลยนะ เป็น playlist ของ gameplay Mobile Suit Gundam รวมถึงการปรับ option ในเกมว่าปรับอย่างไรเราถึงจะสามารถเล่นได้แบบไม่ค่อยมึนเท่าไหร่ หรือว่าทักษะของนักบินเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้าง หุ่นแต่ละตัวเนี่ยปลดล็อกได้ที่ด่านไหนบ้าง ผมมีทำคลิปเอาไว้ให้หมดแล้วนะครับสำหรับคนที่มาติดตามดูทีหลังก็สามารถตามย้อนดูคลิปทั้งหมดของช่องเราได้เลยนะ ใช้ชีวิตและมุ่งได้ตามความฝันให้เต็มที่เหมือนการเล่นเกมเลยนะครับ อย่าลืมทำ Diary Quest ที่ได้รับจากผู้คนรอบตัวในแต่ละวันให้เสร็จด้วยเนาะ จะได้มีความสุขทั่วกัน แล้วไว้มาพบกันใหม่กับ คลิปของซีรีส์ SD Gundam Battle Alliance อีกครั้งนะครับ ว่าผมจะนำ Mobile Suit เครื่องไหนหรือว่านักรบคนไหนเนี่ยมาทำการ Gameplay and Basic ให้เพื่อนๆได้ดูอีกเนาะสำหรับครั้งนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ใครที่ดูมาตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยก็ยิ่งแบบว่าอยากจะมอบคำขอบคุณให้สักสิบครั้งเลยนะครับ เพราะว่าคุณได้ช่วยเหลือช่องของเราอย่างเต็มที่แล้ว ก็ไม่มีอะไรจะขอไปมากกว่านี้แล้วล่ะครับ ขอให้โชคดีก็แล้วกันเนาะนี่ก็ใกล้จะ วันปีใหม่แล้วนะ เพื่อนๆหลายๆท่านก็อาจจะได้หยุดพักผ่อนกันแล้วนะ ก็อย่าเพลิดเพลินเกินไปนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยช่วงนี้อากาศหนาวด้วยนะ อาจจะไม่สบายเอาได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะอดสนุกกันในช่วงปีใหม่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ฝากไว้อีกเรื่องนึงนั่นแหละครับ ก็คือดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ จะได้ร่างกายแข็งแรงแล้ว ก็มาพบกันใหม่กับคลิปต่อๆไปในช่องของเราอีกนะฮะ ขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบาย